สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของ MaNeko Hobby กันนะฮะในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวเองง่ายๆนะครับก็ตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยยังไม่มีคลิปที่ว่าเป็นการแนะนำตัวเองเลยนะในวันนี้ก็เลยถือโอกาสครับมาแนะนำตัวเองง่ายๆกันแล้วกันนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับไม่ว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของผมเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะครับขอบคุณจริงๆครับผม ส่วนสาเหตุที่ทำช่อง YouTube นะครับก็เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับโควิดเพิ่งเริ่มระบาดใช่ไหมครับแล้วก็ต้องกักตัวเองนะครับพออยู่บ้านนานๆหลายๆวันปุ๊บก็เลยเกิดไอเดียครับว่า ลองเอากันพลาที่ซื้อไว้ดองไว้เนี่ยเอามาประกอบแล้วก็รีวิวดูดีไหมนะครับจะได้ไม่ว่าง <laughs> นะฮะอันนี้คือประเด็นจริงๆเลยนะครับแล้วก็จะบอกว่าเวลาผมซื้อกันพลาหรือว่าซื้อของเล่นโมเดลต่างๆเนี่ยไม่เคยดูรีวิวเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบตัวไหนซื้อทันทีโดยที่ไม่คิดอะไรครับ <laughs> นะครับก็ยังถือว่าเป็นมือใหม่อยู่นะครับประสบการณ์อาจจะยังไม่มากพอนะครับยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับก็สามารถพูดคุยแนะนำติชมกันได้เลยนะฮะบางทีเนี่ยผมก็จะใช้ ชื่อหรือคำศัพท์ที่ว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับตัวผมนะครับเป็นเด็กวัยรุ่น 90 นะครับที่ชื่นชอบการ์ตูนหรือแอนิเมชันของญี่ปุ่นนะครับอย่างเช่นดราก้อนบอลเซนเซย่าซิตี้ฮันเตอร์หมัดเทพเจ้าดาวเหนือสแลมดังนะครับ
พอเราชอบนะครับก็จะเริ่มเก็บสะสมของต่างๆนะครับอย่างเช่นการ์ดการ์ตูนสมัยก่อนก็การ์ดดราก้อนบอลของโอเดนย่านะครับแล้วก็สมุดสติกเกอร์โดเรมอนต่างๆนะก็เก็บสะสมมาปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้หาเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่าสู้ราคาปัจจุบันไม่ไหวนะฮะ
ส่วนซีรีส์กันดั้มเนี่ยก็มีดูบ้างนะครับอาจจะไม่ได้ทุกภาคนะอย่างเช่นถ้าภาคแรกที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็คือภาควิงนะครับจำได้เลยเนี่ยภาควิงเนี่ยเป็นปลุกความเป็นกันดั้มของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าพอดูเสร็จปุ๊บเนี่ยดูจบปุ๊บเนี่ยก็ไปหาซื้อหุ่นเก็บเงินซื้อหุ่นนะครับสมัยนั้นน่าจะช่วงประมาณม.ต้นมั้งครับนะพวกม.ต้นนะครับ แล้วก็ซื้อเก็บไว้ปัจจุบันก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับแต่ว่าเป็นซากไปแล้วนะฮะก็คิดว่าน่าจะกี่ปีละ20 ปีได้นะครับตั้งแต่สมัยม.ต้นนะ ส่วนเกมนะครับก็เล่นตั้งแต่สมัยเครื่อง Famicom นะฮะจนถึง PlayStation 4 นะครับเครื่อง PS5 ยังไม่มีนะฮะซีรีส์ที่ชอบเล่นก็จะเป็นพวกแนวResident Evil หรือ Biohazard นะครับแล้วก็ Metal Gear แล้วก็ถ้าเป็นเกมภาษาก็จะเป็นพวก Dragon Quest หรือไม่ก็ Final Fantasy นะครับก็คือจะติดตามเล่นตั้งแต่ภาคแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยแหละนะฮะ โอเคครับคลิปนี้นะฮะผมก็มาแนะนำตัวเองสั้นๆง่ายๆเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับฝากกดติดตาม Subscribe ทางเราด้วยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย